สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเข้าสู่วิชาพละศึกษานะคะ มาในเนื้อเรื่องธรรมชาติการเคลื่อนไหว โดยครูเยาวลักษณ์นะคะ หรือว่าครูแดง ไปนะคะ เรามาดูภาพสัตว์กันก่อนเลยว่าการเคลื่อนไหวตามธรรมชาติของสัตว์เนี่ยคืออะไรนะคะ การเคลื่อนไหวธรรมชาติในธรรมชาติของเรานะคะ อย่างเช่นภูเขาเราไม่สามารถจะกำหนดขึ้นมาเองได้ใช่ไหมคะธรรมชาติก็จะสร้างของเขาขึ้นมา น้ำตกนะคะน้ำตก เราไปเที่ยวน้ำตกใช่ไหมคะ น้ำตกเขาก็จะมีขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ทะเลอย่างทะเลบางแสน ทะเลพัทยา หรือว่าทะเลอันดามัน ก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เขาเคลื่อนไหวด้วยการนะคะ เคลื่อนไหวด้วยการขยับของน้ำนะคะ น้ำไหล น้ำตกเขาก็ไหลขึ้นมาเอง แต่ภูเขาเขาจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่ได้ ก็จะมีต้นไม้ทำให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะ ต่อไปนกนะคะนก การเคลื่อนไหวของสัตว์ครูจะเริ่มจากการเคลื่อนไหวธรรมชาติของสัตว์ก่อน การเคลื่อนไหวของนกก็คือบินนะคะ บินขึ้นสู่อากาศนะคะ ต่อไปการเคลื่อนไหวของสุนัขนะคะ สุนัขน้องหมาหรือน้องแมวของเราเนี่ย สุนัขเนี่ยเขาก็จะมีการเคลื่อนไหวโดยการนั่ง การยืน การเดิน การวิ่ง การหมอบ การคลานนะคะ แล้วแต่เขาจะอยู่ในท่าไหน เขาต้องการจะปฏิบัติอย่างไรนะคะ ต่อไปปลา ปลาของเขาการเคลื่อนไหวของเขา อันนี้ปลากัดเลยนะคะ ปลากัดซึ่งของคนไทยเราสวยมากนะคะ เป็นปลาเลี้ยงมีหลายสีหลายพันธุ์ แต่ว่าสิ่งที่ครูนำมาให้อันนี้ที่ครูภาคภูมิใจคือสีน้ำเงิน แปลว่ากษัตริย์ยิ่งใหญ่มากนะคะ ปลาจะว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำนะคะ ปลาจริงๆ ปลาที่เรามากินรับประทานกันในแม่น้ำในทะเล ในมหาสมุทร ในห้วยหนองคลองบึง ทุกอย่างเขาจะเคลื่อนไหวโดยการว่ายนะคะ ไปงูนะคะ น้องงู น้องงู ซึ่งโดยเฉพาะน้องเด็กผู้หญิงผู้หญิงเราจะกลัวมาก แต่เด็กผู้ชายบางคนก็จะไม่กลัวงู แต่งูอันตรายนะคะ การเคลื่อนไหวของงูก็คือการเลื้อยไปนะคะ เลื้อยไปในที่ต่างๆ ที่เขาอยากจะไป เลื้อยไปหากิน เลื้อย แต่เขาก็กลางวันเขาก็จะหยุดนิ่งๆนะคะ แต่เขาจะเคลื่อนไหวหรืออะไรเนี่ยในเวลากลางคืนออกหานะคะ ไปน้องหนอน น้องหนอนซึ่งไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายบางทีเห็นเราก็กรี๊ด แต่ว่าเขาจะสวยมาก ใช่ไหมคะ ลวดลายเขาสวยมาก ด้วยความที่เขามีหลายขามาก การที่จะไปข้างของเขา เราจะเรียกการเคลื่อนไหวของเขาว่าการกระดืบกระดืบกระดืบนะคะ ไปนะคะ การเคลื่อนไหวของเต่านะคะ เต่า เต่าก็คือเดินเคลื่อนไหวไปเรื่อยอยู่นิ่ง เขาก็จะเปรียบเทียบว่าเวลาทำอะไรช้าๆเนี่ยเขาจะบอกว่าเหมือนน้องเต่าเลยเนาะทำช้าๆนะคะ เราก็อย่าทำให้เหมือนเต่านะคะเราอย่าทำให้เหมือนเต่าเพราะเต่าก็จะช้ามากเนาะ ต่อไปพี่ช้างเห็นไหมคะช้างช้าง ช้างเป็นสัตว์ที่สง่างามตัวเขาก็ใหญ่นะคะการเคลื่อนไหวของช้างนะคะก็จะมีเวลาช้างตกมันเวลาเขาเขาก็จะวิ่งได้ด้วย แต่ส่วนใหญ่เขาจะเดินอย่างสง่างามนะคะเขามีการเดินการวิ่ง บางทีเคยไปสวนสัตว์ซาฟารีใช่ไหมคะพี่ช้างเราสามารถนั่งได้หมอบได้เล่นได้เต้นได้ด้วยนะคะช้างการเคลื่อนไหวเขาเยอะแยะมากมายนะคะ อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ครูชอบมากเลย นะคะเด็กๆทุกคนความไว เขาเปรียบเทียบกับความไวการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วว่องไว ม้านะคะม้าการเคลื่อนไหวของม้านี่ส่วนใหญ่เขาจะวิ่ง เขาจะวิ่งเขาจะเดินเขาจะเอ่อนั่งเอาขาลักษณะเหมือนหมอบก็ได้ นะคะหรือว่านอนเคยเห็นนะคะในการแสดงหนังเขาบางทีเขาก็นอนแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ม้าเขาจะยืนกระทั่งนอนเขายังหลับเขาก็ยังยืนหลับเลยลูกม้านะคะแต่เขาเคลื่อนไหวโดยการเดินหรือวิ่งอย่างเร็ว เปรียบเทียบกับการวิ่งของคนซึ่งเร็วมากการทำอะไรเร็วก็จะเปรียบเทียบกับไปเหมือนม้านะคะ ต่อไป จิงโจ้ จิงโจ้นะคะเป็นสัตว์ ประจำของประเทศออสเตรเลียนะคะเขาจะไปโดยการกระโดดสองขาสังเกตที่ขาเขาไหมคะขาหลังเขาจะยาวขาหน้าเขาจะสั้นแล้วเขาก็จะโดดดึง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 ของเขาไปนะคะนั่นคือการเคลื่อนไหวของเขา ต่อไป มาการเคลื่อนไหวของต้นไม้มั่งนะคะการเคลื่อนไหวของต้นไม้เนี่ย ต้นไม้เขาไม่สามารถจะเคลื่อนที่ไปตามต่างๆเหมือนสัตว์ได้เขาก็จะเคลื่อนไหวด้วยการ โอนไปเอ็นมา ลักษณะสังเกตตอนเอ่อมีลมมาไหมคะลมพัดมาหรือพายุฝนหรืออะไรเงี้ยต้นไม้เราก็จะเอ็นอยู่ในภาพเนี่ยเป็นต้นอ้อจะเห็นชัดมากต้นอ้อหรือต้นหญ้าดอกหญ้านะคะก็จะลูบตามลม การการเคลื่อนไหวของ ต้นไม้ก็มีอีกอย่างหนึ่งคือ การที่ดอกนะคะดอกกำลังจะบานนะคะเขาหุบก่อนใช่ไหมคะแล้วเขาก็บานนั่นคือการเคลื่อนไหวของเขาหรือว่าการที่เขางอกขึ้นมาจากเมล็ด นะคะมีเม็ดเสร็จแล้วเขาก็มีต้นงอกขึ้นมาหรือนักเรียนเคยเห็นต้นไมยราบไหมคะต้นไมยราบเขาก็จะกางใบอยู่นี้แต่พอใครไปโดนปุ๊บเขาจะหุบปั๊บทันทีเลยนะคะต้นไมยราบที่อยู่ตามข้างทาง นะคะต่อไปนะคะ สำคัญแล้วทีนี้ การเคลื่อนไหวของมนุษย์หรือคนนะคะการเคลื่อนไหวของคนเราเนี่ยก็จะเริ่มมาจากแรกเกิดแรกเกิดนะคะส่วนใหญ่เราก็จะมีการนอนหงายเห็นไหมคะการเคลื่อนไหวนะคะนอนหัวหงายนอนคว่ำ นะคะการคลาน การเดินการนั่งการวิ่ง การยืนแล้วก็การกระโดดอันนี้คือการเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติของมนุษย์เรา แรกเกิดก็จะมีนอนหงายก่อนนอนหงายโตมาอีกครั้งนิดหน่อยสักสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเราก็จะนอนคว่ำเขาก็จะคว่ำเสร็จแล้วพอคว่ำเสร็จแล้วเขาก็จะคลาน คลานเสร็จแล้วเขาก็จะนั่งก่อนนะคะเด็กๆก็จะนั่งก่อนนะคะนั่งแล้วก็เกาะขึ้นยืนเกาะขึ้นยืนยืนเสร็จแล้วเขาก็จะยืนอันนี้นะคะยืนเสร็จแล้วเขาก็จะมาเดินเดินเสร็จแล้วเขาค่อยวิ่ง เด็กแรกเด็กเด็กที่เริ่มยืนใหม่ๆเขาก็จะเดินเร็วๆๆๆๆๆนะคะหน้าก็จะทิ่มไปข้างหน้าลักษณะมันวิ่งแล้วก็สุดท้ายคือการกระโดด อันนี้คือการเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติของ สัตว์ของพืชแล้วก็ของมนุษย์นะคะ นะคะการเคลื่อนไหวของมนุษย์ก็จะมีเนี่ยค่ะการเคลื่อนไหวของสัตว์ แต่ละประเทศแต่ละประเภททีนี้นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าธรรมชาติของการเคลื่อนไหวของสัตว์ชนิดใดที่คุณครูเปิดให้ดูเปรียบเทียบแล้วคล้ายคลึงกับมนุษย์มากที่สุดค่ะ คะลองไปคิดดูว่าการเคลื่อนเคลื่อนไหวของสัตว์ชนิดไหน ชนิดไหนที่เหมือนกับมนุษย์มากที่สุด สรุปแล้วนะคะการเคลื่อนไหวโดยธรรมชาติของ สัตว์ เกิดขึ้นเองการธรรมชาติธรรมชาติของต้นไม้การเคลื่อนไหวโดย มนุษย์เรานะคะ การมันที่ครูเน้นก็คือการเคลื่อนไหวของมนุษย์มนุษย์ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดอย่างก็คือการนอนหงายการนอนคว่ำการคลานการเดินการนั่งการวิ่งการยืนแล้วก็การกระโดดนะคะ สรุปเห็นไหมคะบทสรุปของเราธรรมชาติของการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกัน เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะบทสรุปของการเคลื่อนไหว ธรรมชาติการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นะคะ บทเรียนที่ครู ต้องการจะเสริมให้ลูกนะคะ วิธีการนั่ง นั่งที่ถูกวิธีนะคะการนั่งที่ถูกวิธีนั่งหน่วยตามรูปแล้วใช่ไหมคะว่าตรงไหนที่มีเครื่องหมายผิดตรงไหนที่มีเครื่องหมายถูกตรงที่มีเครื่องหมายถูกคือการนั่งที่ถูกวิธีก็คือต้องนั่งหลังตรงนั่งตัวตรงหลังตรงไม่ห่อไหล่ นะคะ หลังชิดเก้าอี้ให้มากที่สุดพนักเก้าอี้เห็นไหมคะพนักเก้าอี้หลังชิดพนักเก้าอี้ให้มากที่สุดนั่งตัวตรงๆนะคะ ที่ถูกต้อง ดูภาพภาพภาพกลางเห็นไหมคะภาพกลางที่นักเรียนชอบนั่งมากเลย นั่งสองขาหงายไปข้างหลังพอเผลอๆมันก็หงายหลังตึ้ง คะแล้วหนูก็เจ็บ ไม่ถูกใช่ไหมคะแล้วเก้าอี้ก็จะหักด้วย และอันที่ต่อไปนั่งขาเดียวมาข้างหน้า พอเก้าอี้มันลื่น หน้าหนูก็ปึ้ง กับโต๊ะ ใช่ไหมคะไม่ถูกต้องนะคะวิธีที่ถูกเห็นไหมคะตรงเครื่องหมายถูกก็คือนั่งตรงตรง ขาหลังตรง ต่อไปนะคะอันนี้วิธีการนั่งที่ถูกต้องต่อไปการยืนที่ถูกต้องนะคะ เห็นภาพนะคะการยืนที่ถูกต้องก็คือ แนวศีรษะไหล่สะโพก และส้นเท้าจะต้องตรงอยู่ในแนวเดียวกันเห็นไหมคะไม่ยืนหลังค่อมหรือยืนแอ่นไปข้างหน้า บางคนอ้วนนะลุงเนาะคนอ้วนเวลาเขายืนเขาก็จะยืนแอ่นไปข้างหน้าแล้วเขาก็จะปวดหลัง นะคะแล้วก็บุคลิกก็จะไม่สวยไม่หล่อไม่ smart นะคะเพราะฉะนั้นดูภาพนะคะการยืนที่ถูกวิธีตรงเครื่องหมายถูกนั่นคือการยืนที่ถูกวิธี ต่อไปนะคะการเดินการเดินที่ถูกวิธีก็คือเดินหลังตรงเห็นไหมคะหลังตรงศีรษะตั้งตรงมองไปข้างหน้าไม่เดินลากเท้าแก้แก้แก้เหมือนคนขี้เกียจไม่เอานะลูกคนที่เดินลากเท้ามันขี้เกียจกระทั่งเท้าเราเรายังไม่อยากยกขึ้นเลยอะค่ะ นึกถึงความขี้เกียจของเรานะคะ เดินตัวตรงศีรษะตั้งตรงมองไปข้างหน้าเดินไม่ลากเท้า นะคะไม่ลากเท้าไปนะคะไม่ลากส้นเท้าไม่ดังแกะแกะรองเท้านะคะหรือว่านักเรียนชอบใส่รองเท้าผ้าใบใช่ไหมคะพอลากแล้วมันจะ ซึ่งลูกชอบมากแต่จริงๆแล้วไม่ใช่การเดินที่ถูก ต้องนะคะ เราก็แกว่งแขนแกว่งแขนด้านข้าง เล็กน้อยนะคะไม่ต้องแกว่งเกินจนเหมือนเราเดินมาร์ชิ่งไม่ใช่นะคะลูกไม่ใช่เดินสวนสนามเดินธรรมดาคือแกว่งแขนเล็กน้อยสวยงามเห็นไหมคะดูตามตรงที่ครูเขียนเครื่องหมายถูกไว้นั่นคือการเดินที่ถูกต้องนะคะ ไม่หลังค่อมเห็นไหมคะไม่หลังค่อมเดิน เออเออเหมือนคนแบบว่า ประกอบดนตรีตลอดเวลาไม่ใช่นะลูกไม่ใช่การเดิน นะคะ อันนี้ก็คือการวิธีนั่งที่ถูกต้องวิธียืนที่ถูกต้องและวิธีเดินที่ถูกต้องที่ลูกควรจะไป นะคะลูกควรจะไปฝึกให้เกิดความเป็นนิสัยของเราเลยนะคะนั่นคือบุคลิกภาพที่ดี นะคะ นะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องไปฝึกก็คือการนั่งการยืนการเดินที่ถูกต้อง นะคะ จบแล้วค่ะ จบแล้วนะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่ใน บทเรียนถัดไปนะคะ